สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม วัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือบ้านดอนจุฬานะครับ ข้างๆวัดบันไดอิฐนี่แหละครับ ตรงนี้นะครับ ทีมงานนี้เวลาออกลานใช้ชื่อว่าทีมงานอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวบ้านดอนนะ
เจบ้านดอน เสี่ยเจบ้านดอนเนาะ มีวัวลานประมาณกี่ตัวในทีมงานนี้
ประมาณ20ตัวแล้วครับ
20ตัวมีรุ่นไหนมั่ง
เล็กมีกลางกับใหญ่ครับ
เล็กกลางใหญ่
ครับ
สามรุ่นนะพูดง่ายๆสามรุ่นรวม20ตัวหรือว่ามากกว่านั้น
ครับ มากกว่านั้นนะถ้าสามรุ่น
มากกว่านั้นใช่ไหม
ครับ
ไอ้20ตัวเนี่ยไปถึงรุ่นไหน
รุ่นกลางครับกลางกับใหญ่
รุ่นกลางใช่ไหมกลางกับใหญ่20ตัวรุ่นเล็กมีประมาณเท่าไหร่
10กว่าตัวได้ครับ
10กว่าตัวเนาะ ครับครับครับ ที่มานั่งพูดคุยกับทางเราวันนี้ก็มีเจเจท่านนี้เนาะแล้วก็ทีมงานชื่ออะไรนะครับมัน
ครับ ชื่อเอสครับ
เอสชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะ
ชื่อวิน
วินอีกท่านหนึ่ง
แชมป์ครับ
แชมป์ท่านหนึ่งทีมงาน
เปครับ
อะไรนะเป้เนาะอีกท่านหนึ่งคนสุดท้าย
เป ไก
ไก่
ไก
อ๋อไก่นะครับก็สวัสดี เจแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เจเจนะครับที่อนุญาตให้ทาง ช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยและ มาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลาน นะครับที่เมื่อกี้ผมก็ได้เดินชมก่อนหน้านี้นิดนึง ก็วัวรุ่นใหญ่นะครับท่านผู้ชม รุ่นใหญ่รุ่นกลางอยู่ข้างในโอ้เยอะแยะเลยครับประมาณ20ตัวที่บอกเมื่อกี้ นะครับแล้วก็มี รุ่นเล็กอยู่ตรงไหนรุ่นเล็ก
อยู่กระจายกระจายครับ
อยู่ที่หนึ่งใช่ไหม อยู่ที่หนึ่งทีมงานเลี้ยง
ครับ
ในนี้เลี้ยงหรือเปล่า ในนี้เลี้ยงเนาะรุ่นเล็กเนาะ บ้านคนหนึ่งอย่างเลี้ยงกี่ตัวที่บ้าน
เลี้ยง3-4 ตัว
3-4ตัวรุ่นเล็กหมดเลยเนาะ ตรงโน้นเห็นบอกว่ามีตัวมุงตัวเมียด้วยเป็นแม่เหล่าโบราณไหมเจ
ครับแม่เรา
แม่เหล่าใช่ไหม เดี๋ยวจะมาคุยว่า แม่เหล่าที่อยู่ตรงนี้ประมาณเกือบ20ตัวไหมประมาณเนาะ
ครับ
จะมาคุยว่าแม่เหล่าอยู่ที่อยู่ตรงนี้นะมีเหล่าไหนบ้างนะครับ ครับคนอื่นคงต้อง คุยเรื่องประวัตินิดนึงเนาะว่าเสี่ยเจนี่เล่นวัวลานยังไงความเป็นมาการเล่นวัวลาน เพชรบุรีนี่เล่นอยู่กันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
พ่อแม่นี่พ่อนี่เล่น
ครับ
พี่ชายเล่นไหม
ผมพี่คนโตครับ
พี่คนโต น้อง
น้องเล่นครับ
เล่นน้องคนไหนในนี้มีไหม คนนี้ใช่ไหมไก่ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีโทษทีมีพี่น้องกี่คนชาย
สามครับ
ผู้ชาย3คนเลยหรือเปล่า
ครับ
อีกคนเล็กอีกคนหนึ่งอะ
อีกคน ไปบ้านครับกลับไปเกียร์
เล่นไหม
เล่น
อ๋อที่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเล่นเหมือนกันโอ้ อืม พ่อนี่ก็เล่นเนาะพูดง่ายๆ
ครับ
อืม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 เราเล่นเราก็คือเราก็ไปลานกับพ่อตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ
ครับ
พูดง่ายๆ เรามีลานวัวลานของตัวเองที่ ช่วงอายุเท่าไหร่ ที่ว่ามีวัวลานของตัวเองเลยอะ
นานแล้วครับตั้งแต่เด็กๆครับ
เด็กๆเลยนะ วัวลานสมัยโน้นเนี่ยรุ่นพ่อนี่ก็ต้องไปหาซื้อมาทั่วเนาะ
ครับ
อืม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 ซื้อมาทั่ววัวลานก่อนที่จะมาเป็นชุดนี้มีวัวลาน ประมาณกี่ตัวก่อนชุดเนี้ยปัจจุบันเนี่ย
เยอะครับ
ประมาณกี่ตัว
30 40 50 อะไรประมาณนั้น
โอ้
ก็มีมาตลอดเลยครับไม่
มีตลอดเพื่อง่ายหมดรุ่นนี้ก็คือซื้อเข้าแล้วก็ขายออกซื้อเข้าขายออกอย่างเงี้ยโอ้ช่วงไหนที่มีวัวลานเยอะสุด
ครับ ครับ
ที่ว่าเยอะสุดเลยอะสามรุ่นสี่รุ่นเนี่ยพวกเนี้ยสามรุ่นเนี่ย
ประมาณ5 ปีแล้ว
5 ปีที่แล้วก่อนโควิดอะพูดง่ายเนาะ
ครับตอน
อ๋อก่อนโควิด5 ปีที่แล้ว วัวลานรุ่นโน้นก็ประมาณ50 40 50ตัวตามที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ก็ซื้อเข้ามาทั้งหมดเลย
ซื้อเข้า
มีตัวไหนราคาแพงสุดไหม ที่ว่าเป็นแพงเราซื้อมาโอ้ตัวนี้แพงแล้วก็ดังด้วย
สมัยนั้นก็ แก้วลอยฟ้า
แก้วลอยฟ้า ซื้อวินวัวจากที่ไหนแก้วลอยฟ้า
วัว จากเขางูครับ
เขางู เป็นบาทไหนตัวเนี้ย
บาลองครับ
รุ่นไหน
เป็นบัวใหญ่ครับ
วัวใหญ่เลยใช่ไหมซื้อมานี่เป็นวัวใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
ซื้อแพงไหมบอกได้ไหม แก้วลอยฟ้า
สมัยนั้นเขาว่าประมาณ ลูกพี่เขาซื้อให้ครับ
ผมซื้อให้เราไปเล่นเอาเพื่อไง
ครับ
บอกราคาได้ไหม
สมัยนั้นน่าประมาณ700,000 บาท
โอ้
ถ้า
5 ปีที่แล้วเนาะ
ครับถ้าจำไม่ผิดนะ
ฮะ ประมาณ700,000 กว่า
ครับ
โอ้ก็ แพงเหมือนกันเนาะ
ครับ
โอ้ซื้อมาเนี่ยเขาเป็นบาทรองอยู่ใช่ไหม
บาลองตัวเก่งนะครับ
บาทรองตัวเก่งเลยใช่ไหมโอ้แก้วลอยฟ้า อยู่ที่นี่นานไหม
อยู่ที่นี่ประมาณ2
อยู่ครับ
ปีครับ
2 ปีแล้วก็ไปยังไงขายออกไปหรือยังไง
แล้วก็ลูกพี่เขากลับไปครับ
เอากลับไปที่ลูกพี่คนที่ไหนตัวจีนเนี่ยบอกได้ไหมลูกพี่
เขาตอนนี้ไม่อยู่ครับ
อ๋อ ก็มีแก้วลอยฟ้าเนาะที่ว่าเป็นของลูกพี่อ่ะเอามาเล่นก็อยู่ในทีมงานเนี่ยพูดง่ายใช้ชื่อ
ครับ
เสี่ยเจบ้านดอนนี่นานยัง ที่เป็นนายพวงเนี่ย
ผมเป็นนายพวงก็ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีโอ้ก็นานแล้วเหมือนเนาะโอ
เขาเล่น้มาตั้งแต่รุ่นๆนะครับรุ่นๆ
ก็คือเป็นนายพวงเนี่ยตอนโน้นเลยใช้ชื่อเราแต่ตอนโน้นเลย
ครับ
อ๋อ เสี่ยเจบ้านดอน มีทีมอื่นไหมที่มา เวลารวมกัน3-4
มีครับ
ทีมเราใช้ชื่อเดียวใช่ไหม
ตอนนี้รวมกับพวกวังคุณดานนะวังคุณดาน
เพราะบางขุนดาน
หนองควาย
กี่ทีมทั้งบางขุนดานทีมเดียว
ทีมเดียวครับ
ทีมเดียวก็คือเวลาตอนนี้เล่นการเล่นลานก็คือออกไป2 ทีมก็มีของเจเจกับของบ้านดาน
ครับ ครับ
2 ทีมเนาะ ทางนู้นเขามีวัวเยอะไหม
ก็เยอะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไปด้วยกันอยู่นะใช่ไหม
เมื่อซื้อก็ออกมาเลยครับ
เหรอ พูดถึงเมื่อกี้ก็พูดถึงว่า วัวก่อนที่มาเป็นชุดนี้40-50 ตัว นอกจากไอ้ ตัวนั้นแล้วมีตัวไหนอีกที่ว่านอกจากเด่นๆในสมัยนู้น
เนี่ยก็ตอนนี้นะครับตอนนี้เด่นอะไรตัว
ส่วนตอนโน้นก็คือมีเด่นไหมก่อนหน้าที่จะเป็นชุดเนี้ย
เยอะครับจำไม่ค่อยได้
เนอะ ชุดนั้น ขายออกหมดหรือยังไง
พี่เขากลับไปเลี้ยงเองครับเลี้ยงแกหมดเลย
กี่ตัวของลูกพี่ที่เอามาไว้ที่เรา
ประมาณ10 กว่าตัวแล้ว
โอ้10 ตัวรุ่นใหญ่หมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ น่าจะเอาเรื่องอยู่ในราคาเนาะ
ครับ
โอ้แต่ราคาสูงสุดก็700,000อ่ะที่บอกเมื่อกี้นะ
ครับ
แก้วลอยฟ้า นอกนั้นก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ แล้วของก่อนหน้าที่เป็นของทาง เจเองนี่มีกี่ตัวของเราเองเลยอะตอนโน้นก่อนที่เป็นชุดนี้นะ
ก็มี10 กว่าตัวครับ
10 ตัวเหมือนกันมีตัวเด่นๆไหม
ก็มีหลายตัวครับ
พอลองไล่ชื่อลองไล่สักตัวสองตัว เป็นบาทรองบาทนอกที่เด่นๆนะ
ก็ ไอ้ปืนก็ไอ้ปืน
ไอ้ปืนนี่
ซื้อเจยาหนองแป๊บ
หนองแฟบเนาะวัวหนองแฟบ
ครับ350,000สมัยนั้น
เลอ ก็เอาเรื่องมันบาทไหนตัวนี้
มานอกครับมานอก
บาทนอกโอ้แพงเหมือนเนาะ 350,000ซื้อมาตอนโตเลยเนาะ
ครับตอนใหญ่แล้ว
ตอนโตเหมือนกันนะ
สมัยนั้นเขาเล่นมวยใหญ่ครับมวยเล็กไม่ค่อยมี
อ๋อก่อนโควิดสิจะเป็นวัวใหญ่กันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เออเนาะ เล่นวัวใหญ่ 350,000ก็ต้องหนักตัวนั้นเรามีตัวไหน
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
มีมาเรื่อยๆเนาะ ก็มาเป็นชุดนี้ นี่มีอย่างที่บอกเมื่อกี้ มีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่
ครับ
เริ่มมีรุ่นนี้มานานยัง
รุ่นนี้ก็ประมาณ
หลังโควิดหรือเปล่า
หลังโควิดครับ
หลังโควิดหมดเลยนะ อย่างรุ่นใหญ่นี่ก็มี20 กว่าตัวรุ่นกลางรุ่นใหญ่20 กว่าตัวนี่ ส่วนใหญ่ซื้อมาหรือว่าเป็นลูกเกิด
ถ้าเล็กๆก็เป็นลูกเกิดครับ
ลูกเล็กอะไรเป็นลูกเกิด
แต่ถ้าใหญ่ก็ซื้อมั่งอะไรมั่งครับ
ใหญ่ๆที่ซื้อ
ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงว่า จะได้มีความต่อเนื่องกันก็คือ แม่เหล่าวัวลานตรงนี้ มีมานานยัง
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปี
ก็มีเวลาก็มีแม่วัวแล้ว
ตั้งแต่รุ่นต้นนะตั้งแต่รุ่นพ่อเลยป่ะ
ไม่ใช่รุ่นพ่อรุ่นซื้อ
รุ่นของเจเองเลยใช่ไหมอ๋อเจเป็นคนไปหาซื้อเองเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
คือไม่เราไม่ค่อยดังครับแปลว่าวัวเราซื้อลูกมาวิ่งใช่ไหมครับเราซื้อวัวหลานที่เราเล่นอยู่เราก็ไปตามซื้อน้องพวกนี้
อ๋ อก็อาจจะเป็นวัวทั่วๆไปก็ได้ไม่ได้เป็นเหล่าเป็นอะไรพวกเนี้ย
ครับ ใช่
อ๋อเพียงแต่ว่าเราซื้อจากข้อเข้ามาแล้วมันวิ่งเราก็เลยไปตามซื้อแม่ซื้อ
ครับ
น้องซื้อพี่เข้ามาประมาณเนี้ย อ๋อก็ประมาณกี่ปี10 ปีไหมถึงประมาณนะ
น่าได้ครับ10 ปี
ประมาณ10 ปีเนาะประมาณ10 ปีมี ก็หมายความว่า10 ปีมานี้ก็เอามาเล่นเยอะไหม วัวที่เป็นลูกเกิดอะเอามาเล่นเยอะ
ครับเอามาเล่น เอามาเล่น
ชุนมีขายไปไหม
มีขายมั้งครับ
ขายมั่งแล้วก็เอามาเล่นมั่ง
ครับ
ก็10 ปีที่ผ่านมา มีลูกที่เป็นลูกเกิดที่อยู่ในรุ่นนี้ไหมที่เป็นรุ่นกลางอยู่ตรงนี้กี่ตัว
มีครับ นี่ประมาณเดือนกี่ตัวแล้ว
สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวใช่ไหมสี่ตัวรุ่
ตายตวง
นกลางกี่ตัว
รุ่นกลางตายครับ
รุ่นกลางนี่ตายตัวหนึ่งนะที่บอกว่าเมื่อกี้ตายแล้วรุ่นไหนอีกรุ่นเล็กใช่ไหม
ครับ
รุ่นเล็กก็อีกสามตัว สามตัวเนาะสามตัวอีกสามตัวเป็นไง ดีลูกเกิดเราเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีครับ
สามตัวนี่รุ่นเล็กเนี่ย
พอเล่นได้ครับ
พอเล่นได้ ก็หมายความว่าที่เป็นลูกเกิดของเราที่อยู่ตัวนี้ก็มีแค่นี้เองเพราะนั้นก็ซื้อเข้าหมดเลย
ครับเหลือ
แล้วรุ่นเล็กที่อยู่ตามบ้านที่บอกเมื่อกี้ซื้อหรือว่าเป็นลูกเกิด
ซื้อครับ
ซื้อใช่ไหมอ๋อตัวนั้นจะเป็นของเราหรือเปล่า อ๋อของเราเองเลยใช่ไหมอ๋อ เล่นด้วยกันก็หุ้นกันซื้อใช่ส่วนใหญ่เนาะ โอเคนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ รุ่นกลางรุ่นใหญ่มีประมาณ20กว่าตัว นะ20กว่าตัวนี่ก็หมายความว่าซื้อเข้าทั้งหมดเนาะ20 กว่าตัวเนี่ย
ครับ
ตัวไหนเด่นๆบ้างบารองบานอก
ก็เด่นตอนนี้ก็นุ้ยลุ้มครับ
นกอีลุ้ม นกอีลุ้มนะครับตรงนี้มีป้ายอยู่ข้างหน้าเลยนะครับชอชำนาญฟาร์ม โทษทีนะชอชำนาญฟาร์มนี่ชื่อใครวะเนี่ย
ชื่อพ่อครับ
อ๋อชื่อพ่อใช่ไหมอ๋อชื่อพ่อ นกอีลุ้มแล้วก็อีกที่อยู่ตรงป้ายมีอะไรนะดู
ดูสิบแสงครับ
เป็นไงบ้างอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ
อยู่ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ครับ
เหรอ โอ้ นกอีลุ้มนี่บาไหน
บ้านนอกครับ
บานอก เป็นเหล่าที่ไหนวะอีลุ้ม
น่าจะเป็น
จากไหนจากไหน
ผมซื้อหนองตะปูนมา
หนองตะปูน นานยัง
ซื้อมาประมาณ5 ปีครับ
5 ปี5 ปี ไปเจอยังไงตัวนี้
เห็นภูครับแล้วชอบ
เห็นผูกกับทีมอื่นไม่ถูกกับเรานะเราไปสนามมาพูดง่าย
ครับ ครับ
ตอนนั้นเขาก็เล่นบานอกอยู่หรือไง
บ้านนอกครับ
เป็นไง อยู่กับเจ้าของเก่าผลงานก็เป็นไงบ้าง
ก็ดีสองไฟต์เห็นตามดูมาสองทีชนะสองทีครับ
บานอกอะ เลอ
ไม่เคย
คือไปตามดูมาแล้วเอาพูดง่ายอ๋อวิ่งดีไหม
ดีครับ
สไตล์การวิ่งก็เป็นไงสไตล์วิ่ง
เป็นว่าผูกสั้นๆครับจุดปิด
ขอสั้นๆเลยใช่ไหมก็อาจจะควิดตัวรองหน่อยเพื่ออ๋อ
ครับ
เจอสองไฟต์แล้ว ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะราคาเนาะ
ซื้อ145,000ครับ
ก็น่าจะประมาณ140,000สองไฟต์แต่ก่อนนั้นเขาอาจจะชนะมาก่อนหรือเปล่า
อาชนะมาครับไม่ค่อยได้ดูแต่เห็นสองไฟต์แล้วก็ตามซื้อมา
จากที่เราไปดูจริงๆอ่ะตั้งตามดูสองไฟต์อ่ะพูดง่ายๆบานอก140,000ก็ซื้อมาก็ตอนอายุเท่าไหร่
ครับ หนุ่มน้อยๆครับฟันผัดขึ้นฟันผัดสี่คู่หน้าเนี่ยครับ
อายุวัว อ๋อ เป็นรุ่นเล็กเลยไหมตอนซื้อมาเนี่ยอ๋อที่ซื้อมาไปเจอที่สนามเนี่ยเป็นรุ่นเล็กบานอกอะพูดง่ายๆหนุ่มๆกำลังขึ้นอ่ะ
ครับ เป็นหนุ่มๆน้อยๆครับ ครับกำลังขึ้น
กำลังจะเป็นวัวกลางก็ไม่ได้จะเป็นวัวเล็กก็ไม่ได้โตเขาอะพูดง่าย อ๋อ
อืม
140,000โอ้โหก็ราคาประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาเล่นบานอกอันนี้ก็
ครับ
โอเคอะราคานี้แหละผมว่านะ140,000
อยู่กับผมมา10 กว่าไฟต์แพ้เทียวเดียว
10 กว่าไฟต์บานอกเนี่ยนะ
ครับ
10 กว่าไฟต์แพ้เที่ยวเดียวโอ้โห โอ้ถือว่า10 กว่าไฟต์นี่10 กว่าประมาณเท่าไหร่ลองจำได้ไหมทีมงาน12ไฟต์แพ้ที่เดียวคือชนะไป11ไฟต์อ่ะ นานยังที่แพ้เนี่ย นานหลายปีแล้วเหรอ
ก่อนโควิด ก่อนโควิดครับ
เหรอ โอ้ก็หมายความว่าอุ้ยก็หมายว่าที่เขาแพ้ตอนนั้นก็น่าจะเป็นวัวเล็กๆรุ่นเห็นว่ากำลังทำโอนอ่ะ
นุ่มๆครับกำลังขึ้นมา
โหยิ่งโตยิ่งเก่งนะผมว่าทางเนี่ย โอ้
พอดีครับใจมันดี
เหรอ โอ้ สนามล่าสุดที่ไหนเนี่ย
เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนเนี่ย โอ้กี่รอบ
43 รอบครับ
โอ้ โอ้โหไม่เบาไว้น้องอีลุ้มเลยโอ้โหตายเลยตายตายตายขนลุกขนลุก ชนะมาเมื่อคืนด้วยเนี่ย โอ้ชนะวัวจังหวัดไหน
เมืองกาญครับ
วัวเมืองกาญใช่ไหมโอ้เจอเขาไปตั้งคานมาใส่เต็มที่เหมือนกันเหรอ
ครับเขาตั้งดีครับ
ตั้งดีนะวัวเขาอ่ะ เพราะว่าถ้า นอกไอ้วัวเขาเรียกวัวเหนือเนาะวัวเหนือเจอเพชรเนี่ยเขาก็
ครับวันเนี้ย
ส่วนใหญ่เขาจะ วางคันอย่างดีเลยแหละเขาจะรวมกันมานะพวกเนี้ยส่วนใหญ่
ครับ
โห40 รอบ ชนะมาโอ้โห เก่งๆครับอีลุมเนี่ย นกอีลุมนะนกอีลุมนะครับตัวนี้เดี๋ยว10 กว่าไฟเนี่ยผม เดี๋ยวจะเอาขึ้นทำเนียบโบราณนะครับตัวนี้บ่านอกเนาะเป็นรุ่นตัวนี้เป็นรุ่นกลางรุ่นใหญ่ตัวนี้
ใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่แล้วเนาะรุ่นใหญ่เป็นรุ่นใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ของ เซเจนะครับชอชำนาญฟาร์มนะครับ นกอีลุมไม่มีตัวไหนอีก บ่ารองบ่านอกที่เป็นวัวรุ่นใหญ่รุ่นกลางเนี่ย
ดู10 แสนนะ
อยู่10 แสนเนี่ยเนาะอันนี้เป็นเหล่าที่ไหนเนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆครับซื้อมาน้อย
เล็กๆเหมือนกัน ไม่ได้ได้มานานแล้วมั้งเนี่ยพอๆกับไอ้ตัวไอ้นกอีลุมไหม
ๆได้ ครับพอๆกัน
พอๆกันเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้กำลังหนุ่มน้อย บา
ตอนนี้ก็กำลังนุ่มพอดีแล้ว
กำลังนี่เลยใช่ไหม เขา อยู่บาไหนตัวเนี้ย
ทำลอง ทำลอง
ทำรองใช่ไหมโอ้ เมื่อคืนตัวตีเนี่ยเมื่อคืนได้ออกไหมเมื่อคืนเนี่ย
มันคือไม่ได้ตั้งครับไม่ได้ตั้งคัน
ไม่ได้ตั้งใช่ไหม
ผูน่องเดียว
นอกอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหตายตายตาย โอ้ยตายทีมงานนี้ก็เบาไว้ทีมงานเสียเจบ้านดอนนะ
10 แสนก็10เที่ยวเหมือนกันนะแพ้เที่ยวเดียวเหมือนกันครับ
เนอะ <laughs> นานยังที่เดียวเหมือนกันเลยตั้งแต่เล็กๆเลยเหมือนกันว่า
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วโอ้
วัวไม่ได้ซ้อมนะ
ก็คือหลังพูดง่ายโควิดนะพูดง่ายเนาะเพราะโควิดอาจจะการซ้อมอาจจะไม่เต็มที่อ่ะ ไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหม อุ้ย
เอาพอให้วัวไปเล่นก็
ไปเลยอะพูดง่ายเพราะว่าอย่างนั้นตอนนั้นมันวัวมัน แล้วก็ มันเรียกว่ามันไอ้โควิดละเราไม่รู้ว่ามันจะได้เล่นเมื่อไหร่เราเลยไม่ได้เตรียมตัวใช่ไหมส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมวัวตรงนั้นแหละพอมีร้านปึ้งกันเรียกกันเลยอ่ะ โอ้เนาะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เก่งนะครับเนี่ยไอ้มาดู10 แสนใช่ไหม มาดู10 แสน เป็นเราที่ไหนนะ
ไม่แน่ใจน่าจะเป็นบัวเมืองกาญนะครับแล้วซื้อมา
วัว วัวเมืองกาญใช่ไหม เป็นไงอยู่กับเจ้าของเก่าเขา
ก็มันเป็นบัวใหม่ครับ
วัวใหม่ใช่ไหม
ครับเรามาปั้นเอง
ก็เหมือนว่าเรามาเก่งที่เนี่ยพูดง่ายโอ้
ครับ
มาเก่งที่นี่10 กว่าไฟต์ ไม่เคยแพ้แพ้ครั้งเดียวเหมือนกันเนาะแพ้ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียว
ประมาณก็ตัวนี้ก็ ขึ้นทำเนียบวัวลานได้นะครับ ตัวนี้มาดู10 แสนนะครับ เป็นตัวนี้ก็เป็นวัวรุ่นกลางนะตัวนี้รุ่นกลางรุ่นใหญ่ รุ่นกลางอะเนาะ
แต่ว่าเล่นไฟใหญ่ตลอด
รุ่นกลาง แต่เจอใหญ่ตลอดเลยใช่ไหม
ใหญ่อย่างเดียว
พวกมาทับนี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ตัวดีๆครับ
ตัวใหญ่ไหมเมื่อทับไอ้คอนไฟสุดท้ายเนี่ย ตัวใหญ่ไหมที่ว่ามาทับ
ใหญ่ ใหญ่ครับ
ใหญ่เหมือนกันใช่ไหมสนามไหนตัวเนี้ย
เสาคนครับ
วัดเสาวคน ก็ประมาณไม่ถึงเดือนเลยมั้งเดือนกว่า
นานแล้วครับ
หลายเดือนเลยใช่ไหม
งานปิดทองอ่ะ
อ๋องานปิดทองวัดเสาวคน อ๋อ
งานสุดท้าย
นี่ที่มาบัวทองตรงเนี้ย
ครับ
วัดเสาวคน นึกออกละ กี่รอบตัวเนี้ยวิ่งเขาวิ่งกี่รอบ จำได้ไหม
วันนั้นวิ่ง90เลยครับ
90โอ้โหเรื่องมันนะ90 รอบ ชนะเนาะ
ครับ
ชนะวัวจังหวัดไหนไม่รู้ว่า
นะบัวเขาย้อยครับ 500
เขาย้อยนะเพชรเหมือนกันนะเนาะเจวัวเพชรเหมือนกัน90 รอบ ดู10 แสนนะครับ มีนอกจากสองตัวได้มีตัวไหนเพิ่มไหม ที่ว่า
มีดาวรุ่งครับดาวรุ่งกำลังพุ่ง
ดาวรุ่ง เป็นรุ่นกลางรุ่นกลางเนาะดาวรุ่งมีประมาณกี่ตัว
รุ่นกลางๆครับ
ที่มีดาวรุ่งอยู่
4-5 ตัวครับ
4-5 ตัว มีบาไหนบ้างอะ
บานอก
บานอกกี่ตัว
ประมาณ4ตัวเลยครับ
อู้ บานอก4 ตัวดาวรุ่งนี่นะ
กำลังปั้นไว้ครับ
อู้ กำลังปั้นเหรอ เป็นวัวที่ไหนบ้างเนี่ย
วัวซื้อครับซื้อ
ซื้อตัวไหน
แถว ต้องไปพาไปดูตัวครับถึงจะบอกครับ
อ๋อเอาชื่ออะไรก็ได้เอาชื่อวัวทีอะไรชื่ออะไรก็ได้
มีจอร์ดครับจอร์ด
ไอ้จอร์ดนี่จากไหนวัวจากไหนเนี่ย
ซื้อบ้านซ่องครับ
บ้านซ่องวัวเพชรเราเนี่ยแถวนี้เนาะมีตัวไหนอีก
มีป้ายซื้อหนองพับ
ไอ้ป้ายหนองพับวัวเพชรบุรีตัวนี้เอาตัวไหนอีก
มีจุดแดงครับ
จุดแดง วัวที่ไหนตัวนี้
จะซื้อ หลอนว่าครับ
นั่นว่าแล้วตัวไหนอีก
แล้วก็มี หนุ่มแม่กองครับ
หนุ่มแม่กอง ซื้อที่ไหนตัวนี้
ซื้อพี่อาร์ต
อ๋ออาร์ตใช่ไหม
พี่อาร์ต
อ๋อพยาอาร์ตแม่กองใช่ไหม
เกียนแม่กองครับ
นี่ก็สี่ตัวนี่นอกหมดเลย
ครับ
ผลงานเป็นไงภาษา
ยังไม่ได้ผูกรันจริงครับนี่
แต่ทางซ้อมดีๆเลยมั้ยเนี่ยดีเลยวิ่งดีเลยใช่ไหม นอกนั้นก็ที่ว่าเป็นรุ่นใหญ่นอกจากไอ้สองตัวนี้ก็เป็นวัวคานใช่ไหม
วัวคานครับ
วัวคานนะเนาะบ่าคานบ่าสามมีบ่าสามจริงเจ๋งๆไหมเนี่ยบ่าสาม
มี ไอ้ดอกครับดอกพ่อเลี้ยง
ดอกพ่อเลี้ยง ตัวนี้เป็นวัวที่ไหนดอกพ่อเลี้ยงบ่าสามเนี่ย
ซื้อ ท่าช้างมาครับ
ช้าช้างกันเนาะ นี่ซื้อมาบ่าสามเลยเอามาบ่าสามหรือว่ามี
ที่แรกซื้อนอกมาครับซื้ออยู่
เป็นวัวนอกอยู่เขาเป็นวัวนอก พอเรามาอยู่กับเราเราวางบ่าสามเลย
อยู่กับเราไม่เก่งนอก
ไม่เก่งนอกเฮ้ย
สำคัญเก่ง
อยู่กับเขาเก่งนอกพออยู่กับเราไม่เก่งนอกมันเป็นยังไงไม่เข้าใจ
ครับ
หมายถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> คุณผู้ชมสนามอยู่ข้างหน้าเป็นสนามซ้อมอย่างเดียวเนาะ
ครับ
มีสนามซ้อมอย่างเดียวอย่างดีเนี่ย วัวที่มาหมานอกมันก็ต้องแหมไม่น่าพลาด ไปเก่งไปลงบ่าสาม บ่าสามเก่งเลยใช่ไหมได้เลยนะ
ครับ
โอ้โหเนาะไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อวัวอย่างว่าเนาะ พอ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็อาจจะมี
ครับ
อย่างพอรู้ๆแล้วกันนะเนาะพวกโบราณว่าบางครั้งเราซื้อมาบ่านี้พอมาอยู่ว่าจะบ่านี้ไม่เก่งไปชับใส่บ่าอื่นอาจจะเก่งอะไรพวกนี้ก็พอจะรู้ๆกันอยู่พวกโบราณ
ครับ
รุ่นเล็กรุ่นเล็กมีประมาณ20 กว่าตัวเนาะ20 ตัวมีตัวไหนที่ว่าออกลานจริงที่ว่า เด่นๆมั่ง
ยังก็ไปบัวใหม่ๆ
บวกฝึกซ้อมอยู่ใช่ไหม
ครับเป็นบัว
ยังไม่ออกลานจริงเหรอตัวเนี้ย
ก็ไปเล่นมั่งครับ
เด่นมั่งแต่เขา
ช่วย
อ๋อไปใส่ขาให้เขา
ครับ
ไม่มีบาก นอกบารองที่เด่นขึ้นมายังไม่มีเนาะ
ยัง
ก็คือยังไม่โชว์เด่นเท่าไหร่พูดง่ายๆช่วงซ้อมอยู่เนาะ นี่สนามซ้อมอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมอย่างที่พูดเมื่อกี้ นี่ก็ซ้อมทุกวันนะเนาะซ้อมตรงไหนก็ได้เนาะ
วันไหนก็ได้ครับเราอยากซ้อมวันไหนก็ซ้อมได้
สนามเราเองเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่ซ้อมก็ เอากำลังก
เอาละ
ี่รอบส่วนใหญ่หรือจับเป็นชั่วโมงเป็นนาที
ก็วิ่งจนพาดู
ดูวัวเขาเหนื่อยก็พักก็เปลี่ยน
ครับ
สะดวกดีนะครับตัวนี้มี สนามซ้อมเป็นของตัวเองนะครับตัวนี้ มีทีมอื่นมาซ้อมด้วยก็มีเหมือนกันนะเนาะ
มีครับ
มีเนาะแถวๆนี้เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ก็คุยถึงเรื่องวัวลานก็มีประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมวัวลานทีละตัว ว่าผลงานเป็นยังไงประวัติเป็นยังไงทีละตัวอีกครั้งหนึ่ง ถามทีมงานหน่อย น้องชายไกด์นี่ก็อยู่กับพี่เป็นไงวัวมีกี่ตัว สอง รุ่นเล็กเหมือนกันแต่ทางโน้นนะ สามตัวเนี่ย ตัวเดียวโอ้แบ่งกันเลี้ยงก็แบ่งกันเลี้ยงทั้งหมดเนาะ เวลามาซ้อมก็เอามารวมกันตรงนี้เนาะ
ครับ
เลี้ยงดูกันยังไง การเลี้ยงดูทั่วไปเหมือนทั่วไปเนาะ กินเดี๋ยวจะเป็นหญ้าสดกับโคตรแอร์เนี่ยเนาะ
ครับ
ฟางมั่งอ่ะฟางก็ฟางมีไหมฟางมีเนาะ
มี
ฟางข้างนอกตรงนู้นโอ้ตรงนู้นอีกเนาะ ก็วัวลานที่ไม่ฟางเนี่ยกินกันใช่ไหม
นานๆครับนานๆกิน
นานๆเนาะไม่มีจริงอ่ะส่วนใหญ่เนาะ
นานๆครับแปลว่านานๆให้กินจริง
เพราะว่ากินฟางมันจะส่วนใหญ่เขาไม่ให้กินส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
จะเป็นแอจะดีกว่า แอก็กินไม่เยอะแล้วมั้งต่อตัว
ครับ
ถุงหนึ่งนั้นได้กี่
ประมาณสี่ตัวสามตัวสี่ตัว
สามตัวสี่ตัวเนาะ วันละมื้อเหมือนกันเนาะส่วนใหญ่
ครับ
มื้อเย็นมื้อเดียวละมั้งส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะ
ว่ากินทั้งวันครับกินทั้งวัน
ทั้งวันเลยใช่ไหม อย่างวันออกร้านก็ไม่ต้องกินเนี่ยเนาะพูดง่าย
ครับ
อย่างพรุ่งนี้จะออกก็วันนี้กินให้อิ่มเลยพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกินละออกร้านอย่างเดียว
ครับ
ก็ลักษณะคล้ายๆกัน ก็ มี น้ำบงน้ำหวานเหมือนกันนะเนาะ
ครับ
มีน้ำบงน้ำหวาน นะการซ้อมดูการซ้อมก็ ส่วนใหญ่มีออกร้านก็ไม่ต้องซ้อมนะส่วนใหญ่
ครับ
ปล่อยวัวพักอย่างเดียวทุกวันเนี้ยลานมีบ่อยอย่างเมื่อก่อนลานนานๆทีก็ต้องซ้อมเนาะอาทิตย์ละครั้งก็ว่ากันไป โอเคนะครับเดี๋ยว จะให้ทางเสี่ยเจแล้วก็ทีมงานพาชมวัวลาน นะครับรุ่นใหญ่อยู่ในคอกแล้วก็รุ่นเล็กก็อยู่ตามบ้านนี่ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะโดยเฉพาะรุ่นใหญ่ก็พอ
ครับ ครับ
นะครับ โดยเฉพาะรุ่นใหญ่ตรงนี้นะครับ
บ้านผมอยู่คนละที่มันไกลครับ
มันไกลกันนะเนาะไม่สะดวกแต่ถ้าตอนเย็นนี่ก็วัวใหญ่ก็ออกผูกข้างนอกหมดเลยใช่ไหม
ครับ
กลางแดดนะเนาะอ๋อกลางแดด โอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชม ชมวัวลานอยู่ตรงนี้นะครับครับเดี๋ยวไปชมครับ